สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมา เยี่ยม วัดป่าดอนหม้อทองนะครับ วัดป่าดอนหม้อทองบ้านต้องตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะอันนี้ ก็เป็นป่าสวนป่าที่หลวงพ่อหรือพระอาจารย์ท่านปลูกไว้นะครับ ปลูกในระยะเมตรสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพันไม้อะไรบ้าง อันนี้มีสักทอง ตะเคียนทองที่มองเห็นนะฮะมียางนานะครับ ยางนา แล้วก็นอกจากนี้ก็มี อ่าอะไรพยุง พยุง มีไม้ขี้หมู นะครับ ที่เป็น ที่ได้ยินเสียงร้องอันนี้เป็นเป็นไก่ป่านะครับ วัดป่าตรงนี้มีเนื้อที่ประมาณสามร้อยไร่ นะครับ แล้วก็มีอะไรมีมะไฟมีลำไยป่ามะไฟป่า นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ หลวงพ่อท่าน ปลูกเสริมนะครับ ปลูกเสริม นะ อลังการมากนะครับ น่าน่าชมมากนะครับ เพราะว่า อะไรครับ หลังจากปลูกได้ระยะหนึ่งขนาดลำต้น น่าจะประมาณสักตั้งแต่ สี่สิบถึงแปดสิบเซนถึงอาจจะถึงเมตรหนึ่งก็ได้เส้นรอบวงนะครับ ก็เริ่มมี มีเห็ดนะ ก็เริ่มมีเห็ดเกิด มีเห็ดดินนะครับ น่าจะผมว่าน่าจะเกิด อ่านานแล้วล่ะน่าจะเกิดหลายปีแล้วนะครับ เห็ดนะครับ น่าจะ อืม เกิดเห็ดหลายปีแล้วนะครับ เนี่ยเป็นแถว แถวต้นต้นยางนา ต้นยางนารู้สึกว่าจะโตเร็วที่สุด นะครับ ต้นยางนาน่าจะโตเร็วที่สุด โซนนี้ อืม อันนี้ดูเป็นซากเห็ดอะไร ตัวนี้เป็นซากเห็ดเห็ดกอเห็ดดินประมาณนี้นะครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียก นะครับ แล้วก็ มีพวกกิ่งไม้แห้งๆเงี้ย ถ้า ถ้าชาวบ้านเราปลูกไว้ก็น่าจะเอานำไปใช้ทำฟืนทำอะไรได้ แล้วก็ ด้านล่างนี่ก็น่าจะ ทำอะไรได้หลายอย่างอาจจะ ทำอะไรอาหาเชื้อเห็ดหาเชื้ออะไรมาหว่าน อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นที่ปลูกนี่กะคร่าวๆประมาณสักสามไร่ สามไร่นะครับร่มรื่นมากนะครับ ยางนาโตโต โตเร็วที่สุดนะครับยางนา ก็โดยสภาพพื้นที่ที่คล้ายๆกับจะเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับร่วนปนทราย อืม ร่วนปนทรายเป็นเป็นดินที่ อ่า ไม้ตระกูล ตระกูลต้นยางอะนะ ต้นยางนายางยางนายางปลายางแดง ตะเคียนทองกลุ่มเนี้ยที่จะโตโตเร็ว แล้วก็นี่ก็มีต้นอะไรนะต้นตะกู ด้วยที่หลวงหลวงพ่อปลูกไว้นะครับ อันนี้แพนให้ดู สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ว่าหลวงพ่อท่านก็ปลูกไม่ ไม่ต้องดูแลมากนะครับไม่ต้องไม่ต้องดูแล แล้วปลูกอย่างนี้เนี่ยระยะระยะเนี่ยเมตรสองเมตรสามเมตรเนี่ยเราได้อะไรหลวงพ่อได้ อ่าก็เป็น วิธีการปลูกไม้ให้มัน ให้มันให้มันสูงอ่ะให้มันสูงก่อนให้มันเปลาตรงก่อน นะครับให้มันเปลาตรงก่อนอ่าคือเอาความสูงไว้ก่อนเอาความตรงไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวความโตค่อยว่ากันนะครับ ความโตค่อยว่ากันหมายความว่าเมื่อโตได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อโตได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ตัด ตัดเว้นต้นนะครับเพื่อจะเอาความโตนะครับเพื่อจะเอาความโต นะครับก็จะได้ไม้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่เป็นวิธีการปลูกไม้ นะครับอีกแบบหนึ่งที่ที่ได้ผลนะครับที่ได้ผลมากนะครับ โอเคครับวันนี้บ้านสวนยินดีพามาชม สวนป่าของหลวงพ่อนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ใน คลิปดีๆในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ